สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mugglebua Channel นะคะ เย่ วันนี้เริ่มปีพุทธศักราชใหม่ด้วยข่าวดีก็คือ ตอนนี้มีทุนจากมหาวิทยาลัย ภาษาปักกิ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีทุนของมหาวิทยาลัยภาษาปักกิ่งนะคะ มหาวิทยาลัยภาษาปักกิ่งนะ ไม่ใช่มหาลัยปักกิ่ง ชื่อจีนก็คือ 北京语言大学北京语言大学 ซึ่งถ้าคนที่เรียนจีนเนี่ยอาจจะเคยคุ้นๆหูกันมาบ้าง เพราะว่ามหาลัยเนี้ยมันขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับภาษาเนาะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น语言ใช่ไหม ซึ่งมหาลัยนี้เนี่ยคนต่างชาติจะไปเรียนเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีทุนอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง 3 หัวข้อใหญ่ๆ ว่ามันมีเกี่ยวกับอะไร หัวข้อแรกก็คือเป็นเหมือนทุนเราออกเองก็คือจ่ายเอง แบบที่ 2 คือขอทุนกับมหาลัยโดยตรง มหาลัยเป่ยจิงหยูเยียนเนี่ยโดยตรง โดยที่ไม่ได้ขอผ่านอะไรนะ กับแบบที่ 3 ก็คือขอกับขงจื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 อันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็ เวลาเริ่มเรียน กับเวลาสมัคร เริ่มตั้งแต่ตอนไหน เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีความเหมือนกับความต่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า เรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง เรียนก็คือทุนเราออกเองใช่ไหมที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นเนาะ มันจะมีแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ก็คือ 1 เรียนระดับปริญญา 2 เรียนเป็นหลักสูตรทั่วไปก็คือแบบเป็นระยะสั้น เดี๋ยวเรามาดูก่อนก็คืออันแรกเนี่ยระดับปริญญามันก็จะมีปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก ซึ่งปริญญาตรีเนี่ยจะเริ่ม ช่วงเดือนมีนา 64 1 มีนา 64 ถึงเดือนมกรา 68 มันจะมี 2 ช่วง อันนี้คือช่วงแรก ช่วงที่ 2 ก็คือช่วง 6 กันยา 64 ถึงกรกฎา 68ของปริญญาโทกับปริญญาเอกเนี่ยเริ่ม 6 กันยา 64 จบตอน กรกฎา 67 โอเค แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ตังเราออกเองเนี่ยก็คือจะเขาเรียกว่าหลักสูตรทั่วไปเป็นเหมือนหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรระยะสั้นเนี่ยก็จะมี 3 แบบ มีแบบแรกก็คือ1ภาคเรียน 2 แบบภาคธุรกิจ 3 แบบ 4 สัปดาห์ ทั้ง 3 วันนี้เนี่ยจะเริ่มวันที่ 25 กุมภาพันธ์หมดเลย แต่จะจบไม่ค่อยเหมือนกันเพราะว่าระยะเวลาไม่เท่ากันใช่ไหม อันที่ 1 ภาคเรียน อันที่1ภาคเรียนน่ะกับภาคธุรกิจจะเรียนแล้วก็จบพร้อมกันคือ 25 กุมภาถึง 23 มิถุนา 64 เรียนแค่ 1 เทอมเท่านั้น อีกแบบหนึ่งเรียน 4 สัปดาห์ เริ่มวันที่ 25 กุมภา จบที่ 14 มีนา 64 ค่ะ แบบที่ 2 ก็คือนักเรียนต่างชาติที่ขอทุนกับมหาลัยภาษาปักกิ่งโดยตรง <laughs> ก็คืออันนี้เนี่ยมีสำหรับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกเลย แต่ว่าสำหรับคนที่มีผลการเรียนที่ดีด้วย แล้วก็สามารถขอได้ 1 ปี 1 ปีแรกเท่านั้น ส่วนเริ่มตอนไหน หมายถึงเริ่มสมัคร แล้วก็เริ่มเรียนตอนไหนเนี่ย อันนี้เขายังไม่ได้ให้ข้อมูลมา เพราะฉะนั้นสามารถไปติดต่อกับครูโดยตรงได้ ส่วนพวกข้อมูลของครูคนนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราให้ไว้ตรงท้ายคลิป แล้วก็ตรงไอ้ description ด้านล่างนะคะ แบบที่ 3 คือขอทุนกับขงจื้อก็คือ อันนี้สำหรับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกเหมือนกัน เวลาเรียนคือเดือนกันยา 64 ส่วนเวลาสมัครก็คือเดือนมีนา 64 ที่จะถึงนี้ต้องรีบไปสมัครแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้อะไรบ้าง ก็คือทุนการศึกษานี้เนี่ยเขาจะให้ทั้ง 1 ค่าเล่าเรียน 2 ค่าที่พัก 3 ค่าครองชีพ 4 ค่าประกัน บอกก่อนว่าทุนของคงจื้อเนี่ยค่าครองชีพได้เยอะมาก ยิ่งถ้าเป็นของปอโทเนี่ยได้พันขึ้นแน่นอน 1,000 หยวนนะ ไม่ใช่1,000 บาท วิชาเอกที่เราสมัครก็คือ การสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศ ก็คือเหมือนคณะคล้ายๆกับที่เราเรียนตอนนี้นั่นแหละ ก็คือเรียนภาษาจีนใช่ไหมเพื่อสอนให้กับคนต่างชาติประมาณนี้ โอเค ส่วนระดับความสามารถนะคะของปริญญาตรีเนี่ยเขาเอา HSK 4 คะแนนอยู่ที่ 210 ขึ้นไป 210 ก็ได้ แล้วก็ HSKK ระดับกลาง 60 คะแนน ส่วนปริญญาโทเนี่ย HSK 5 210 คะแนน HSKK ระดับกลาง 60 คะแนน ค่ะ วันนี้ทุนที่เราเอามาให้ดูก็มีประมาณนี้มีทั้งหมด 3 แบบ ถ้ามีใครงงสงสัยอะไร คอมเมนต์ถามมาได้ ถ้าตอบอันไหนตอบได้จะพยายามตอบนะคะ อันไหนที่เป็นข้อมูลที่เรารู้ด้วยนะ ถ้าเป็นแบบข้อมูลลึกๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ contact 于老师ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันก่อนว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ย มหาวิทยาลัยภาษาปักกิ่งเนี่ยมันเป็นแบบประมาณไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็เกริ่นไปแล้วว่าเป็นมหาลัยเกี่ยวกับสอนภาษาที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงที่คนต่างชาติเนี่ยจะไปเรียนกันใช่ไหมคะ เป็นตอนที่เรียนอยู่เราเรียนอยู่ปักกิ่งเนี่ยเราก็เคยไปมอนั้นเหมือนกัน มหาลัยนั้นเหมือนกัน ก็เป็นมหาลัยที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยปักกิ่งเลย น่าจะประมาณไม่ถึง1 กิโลก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย อยู่ค่อนข้างใจกลางเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็น นี่ก็ถือว่าสภาพแวดล้อมค่อนข้างโอเคเลยในมอเนี่ยก็ถือว่าโอเคด้วยนะคะ ซึ่ง ตอนแรกเราอ่ะก็ตั้งใจอยากจะไปขอทุนมอนั้นเหมือนกัน แต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลย ถ้าจะเรียนที่นั่น สำหรับคนที่มีความชื่นชอบทางด้านนี้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับใครที่ตอนนี้ตั้งใจว่าจะขอทุนของคงจื้อนะคะ ก็แนะนำว่าให้รีบไปสอบ HSK ตอนนี้เลย ตอนนี้ก็เดือน มกราแล้วเนาะเขาจะเปิดเดือนมีนาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดือนมกรากับกุมภาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราต้องรีบไปสอบไว้ เพราะถ้ามีนาเนี่ยผลสอบอาจจะออกไม่ทันนะคะ แนะนำว่าให้สอบมกรากับมีนา เอ้ยไม่ใช่มกรากับกุมภา ก็ลองไปสอบกันนะคะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราทิ้งท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศในมหาลัยปักกิ่งกัน รูปก็อาจจะมีน้อยนิดนึงนะ เพราะว่าเราเป็นคนถ่ายเอง เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูสำหรับใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ เอาชื่อมอเนี้ยไป search ใน Google ได้เลย มีเยอะเลย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย